มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวนำกัน อืม แซ่บ ลูกชิ้นค่ะ อืม อืม ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว แซ่บ สวัสดีจ้า แซ่บแบบ MOM วันนี้มื้อนี้มาอีกรอบนะจ๊ะ ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวหมู ลูกชิ้นเนื้อ <laughs> มันเป็นจังไดก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้นแต่ลูกชิ้นเนื้อนะคะ เนี่ยค่ะ เอาน้ำซุปที่ตุ๋นหมูนั่นแหละค่ะ ที่ตุ๋นหมูสามชั้นมาเฮ็ดเป็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวคุณ มันแซ่บเด้ค่ะ เบิ่งค่ะ ดูนะคะ มามาค่ะ มากินด้วยกัน สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกรอบ <laughs> การกินไม่มีที่สิ้นสุด การกินคือความสุขของฉัน <laughs> มาค่ะ แซ่บแบบ MOM มื้อนี้อย่างเราจะก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ดู ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อ <laughs> นะคะ ก๋วยเตี๋ยวหมูแต่ลูกชิ้นเนื้อค่ะ <laughs> เอาน้ำซุปที่ว่าตุ๋นหมูสามชั้นที่มันเหลือนั่นล่ะค่ะ เอามาเฮ็ดเป็นน้ำซุปนะคะ เฮ็ดง่ายๆ แล้วก็มีกระดูกหมู มีเนื้อไก่ มีหลายๆอย่างค่ะ เนาะ อือหือ นี่ค่ะ มามากินด้วยกันจ้า มา อืม แซ่บ อืม คน เบิ่งค่ะ อืม แซ่บๆด้วยกันจ้า มาเด้อ อืม วังเสาร์วังบ่ายนั่นร้อน พอเขาแรงมากแบบหนาว อากาศเย็นลงอีกมีฝนนำค่ะตอนนี้ พิกัดเบอร์ลิน เสียงสามีกิน ป้งเป้งป้งเป้งอยู่ <laughs> เล่นเกมไปนำกินไปนำ อือฮึ อืม ผักค่ะ อือฮึ รดน้ำคุณ อืม อร่อย อืม อืม อือฮึ อือฮึ กระดูกหมู อืม อืม แซ่บ อืม ซดน้ำค่ะ อืม แซ่บหลาย คลิปนี้มายั่วๆนะคะ เนาะมากินกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจกันนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวกินนิดนึงเนาะ อ่ะอ่ะอีกคำหนึ่ง อีกคำหนึ่งแล้วกัน อืม